ต้มบ่ด้นเพิ่นเกิดอาการเบื่อนี่เฮ็ดคลิปธรรมชาติบ้านเฮานี่ล่ะบ่ได้มีลีลาบ่ได้เรื่องมากเออ อันเทออกก็เฮ็ดเอาโลดนี่ นี่สิเอาให้เบิ่งเด้อผู้มักหาเห็ด เห็ดปวกไฟ ผัวข่อยหามาอีกแล้วล่ะ เออถ้าซ่าข่อยนั่นบ่ได้กินอิหยังใด นี่ เจ้านั่นอย่าพากันนอนเด้อพวกหมู่เจ้านั่นพวกหาเห็ดน่ะ มื้ออื่นล่ะไปหา หรือสิมามื้อแลงนี่ก็ได้ แต่ว่าสำหรับยายนอนนี่ เห็ดปวกไฟมันออกอะ เฮ็ดกินได้จังไดแน่ เห็ดปวกไฟเนาะ วิธีกินของเห็ดปวกไฟเด้อเพื่อนเพื่อนเอ้ย อันแกง เอามาแกงกินก็ได้แล้วก็อัน นี่ล่ะก่อนสิแกงก็ขูดขาแนวนี่ละนี่นี่นี่ เออขูดขาออกจังซี่ละ เออ แล้วก็เอาไปล้าง ล้างให้มันดีๆบัดยามสิแกงเด้อบัดนี้สิบอกอีกเด้อ เอาน้ำยานางใส่ เพิ่นว่า เออบ่แล้วได้คนเฮาหาแต่แนวน้ำมันใสๆอยู่ดีๆก็ไปหามาใส่ให้มันดำพุ่นน่ะมันจังแซ่บเออนั่นก็อีกผู้หนึ่งว่า เดี๋ยวแต่ผู้มักส่วนมากเขาสิใส่ยานางนั่นล่ะอืม เออวิธีกินของมันหนึ่งก็ได้เด้อนี่เห็ดปวกเห็ดหยังก็สร้างหนึ่งจ้ำแจ่วเพิ่นว่าจังซี่ อันแล้วก็ลาบ ก้อยเพิ่นว่า ลาบก็คือเฮาอันขัวข้าวขัวหัวหอมใส่นั่นล่ะเนาะ เออก็วิธีกินเห็ดปวกนี่ล่ะแบบนี้ล่ะ ต้มด้นๆเด้ล่ะพี่น้องลืมบอกเด้อ ถ้าต้มบ่ด้นเพิ่นเกิดอาการเบื่อได้นี่แกงให้มันสุกน่ะ เออแกงใส่น้ำสิหลายๆต้มให้มันลงเหลือพอดีเด้เอออันซ้ำนี่ล่ะเนาะ อันวิธีกินเห็ดปวกยายเอามาเว้าให้ฟังเนาะนี่ก็คือการเฮ็ดคลิปอีกเด้ดิเฮ็ดของแท้ๆเลยไดนี่